สำหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับผมจากการเล่นเกมฟรีบนมือถือนะครับผมเป็นเกมปลูกผักทำฟาร์มนะครับได้รับเงินมาเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับตรงนี้ทำเงินฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับใครสนใจที่จะทำการเล่นเกมเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการเล่นเกมกันนะครับว่าต้องเล่นแบบไหนอย่างไรนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet แล้วก็อัปเดตการถอนเงินให้ด้วยนะครับในคลิปนี้เลยใครที่สนใจอยากจะมีรายได้นะครับเป็นรายได้เสริมนะครับเข้าในส่วนของบัญชี TrueMoney Wallet แบบที่เราไม่ต้องเสียเงินสักบาทในการทำเงินทำฟรี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เงินจริงแน่นอนนะครับใครสนใจฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเงินกันเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปกันก่อนนะครับสำหรับแอปนี้เนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android นะครับผมใครที่ยังไม่มีตัวแอปนะครับสามารถเข้ามาในส่วนของ Google Play Store พิมพ์ชื่อตามนี้ได้เลยนะครับผมจะขึ้นชื่อไว้ให้แล้วก็ตัวรูปของแอปไว้ให้นะครับสามารถไปค้นหาดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยถ้าเราค้นหาไม่เจอเนี่ยสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดกันได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับผมแอปนี้ดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับไม่มีค่าดาวน์โหลดไม่มีค่าสมัครทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับใครสนใจก็ลองไปดาวน์โหลดมาเล่นกันดูนะครับวิธีการสมัครของแอปนี้เนี่ยผมจะทิ้งไว้ให้ตรงคำอธิบายด้านล่างคลิปวิดีโอสามารถเข้าไปดูวิธีการสมัครได้เลยว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรสำหรับแอปนี้นะครับอ่าโอเคนะครับเมื่อเราสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เข้ามาในตัวแอปนะครับก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับมีสองเมนูด้านล่างเนาะแต่ถ้าหากว่าเราสมัครครั้งแรกแล้วเนี่ยมันจะมีสามเมนูเป็นเมนูกิจกรรมให้เราทำแบบระยะเวลาจำกัดด้วยนะครับถ้าหมดเวลาแล้วเนี่ยมันก็จะเหลือแค่สองเมนูด้านล่างเลยถ้าเราสมัครครั้งแรกนะครับให้เรามากดที่เมนูภารกิจนะครับเมนูที่หนึ่งเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับผมให้เรามากรอก ไอ ดี คำเชิญตรงนี้รับ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญทองกันก่อนครับการป้อน ไอ ดี คำเชิญของเพื่อนคุณเนี่ยเพื่อนรับ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญทองนะครับกรุณาใส่ ไอ ดี คำเชิญของเพื่อนถ้ามี ไอ ดี ของเพื่อนแนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยแต่ถ้ายังไม่มีดูที่ด้านซ้ายมือผมจะขึ้น ไอ ดี คำเชิญไว้ให้หรือว่ารหัสโค้ดไว้ให้นะครับสามารถใส่ก็ได้หรือว่าไม่ใส่ก็ได้ตามความสะดวกหรือว่าความสมัครใจของเพื่อนๆได้เลยนะครับไม่ได้บังคับนะโอเคนะครับวิธีการกรอกก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูที่การถอนเงินล่าสุดที่ผมได้ทำการถอนไปนะครับผมได้ทำการถอนเงินไปล่าสุดนะครับผมจำนวน สิบแปดจุดเก้าเจ็ด สตางค์นะครับที่ผมได้เปิดให้ดูตั้งแต่ต้นคลิปเมื่อกี้นะครับแอปนี้เนี่ยจ่ายเงินเร็วมากนะครับผมไม่ถึงสองวันด้วยซ้ำนะถอนไปวันที่สิบนะครับได้รับวันที่สิบเอ็ดนะครับวันที่สิบเอ็ดประมาณ สิบห้านาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีที่ผมเปิดให้ดูตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับแอปนี้จ่ายเงินจริงแล้วก็จ่ายเร็วมากนะครับรอไม่นานหนึ่งวันเท่านั้นนะครับเงินเข้าแน่นอนการจ่ายเงินจ่าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวเรามาดูการทำเงินจากการเล่นเกมปลูกผักนะครับทำอย่างไรในส่วนของแอปนี้เราดูที่เมนูด้านล่างนะครับภารกิจแล้วก็เชิญชวนนะภารกิจตรงนี้เนี่ยเราสามารถทำได้ทุกวันนะครับในการทำภารกิจมีการดูวิดีโอนะครับเล่นเกมนะครับแล้วก็ใช้ความเร่งทั้งหมดนะการใส่ปุ๋ยนะครับคำสั่งซื้อที่สมบูรณ์นะครับการเพาะสะสมนะครับการเก็บเกี่ยวเวลาที่เราเล่นในการในการเล่นแอปนี้นะครับกรอก ไอ ดี แล้วก็เชิญเพื่อนครับต่อมานะครับการเชิญเพื่อนนะครับหนึ่งคนเนี่ยสามารถรับตั๋วเงินได้นะครับอยู่ที่สามร้ ร้อยหกสิบสอง บาท ตรงนี้ทำอย่างไรนะครับ กดเชิญทันทีพอเรากดเชิญแล้วเนี่ยมันจะมีเนื้อหานะครับแนะนำให้เราตรงนี้เราสามารถเอาข้อความนะครับหรือว่าคัดลอกเนื้อหาตรงนี้เนี่ยไปโพสต์ไปแชร์ตามช่องทางออนไลน์ต่างๆได้เลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok สามารถไปทำการแนะนำเพื่อนต่อได้ ซึ่งการแนะนำเพื่อนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความสามารถแล้วก็เทคนิคของแต่ละบุคคลในการเชิญนะครับ ถ้าเราไม่ถนัดก็ไม่เชิญก็ได้ถอนเงินได้เหมือนกัน แต่ถ้าเราอยากมีรายได้เร็วอยากถอนเงินเยอะขึ้นต้องแนะนำเพื่อนด้วยนั่นเองนะครับ การแนะนำตรงนี้ก็สามารถทำได้ทุกคนอยู่ที่คุณเองว่าคุณจะทำหรือเปล่านะครับ กดคำอธิบายด้านล่างตรงนี้นะครับ มีทั้งหมด สี่ ข้อนะ เราสามารถทำตรงนี้เพิ่มเติมได้นะครับ เมื่อเราเชิญเพื่อนเนี่ยเราก็จะได้รับเงินเพิ่มเติมจากการเชิญเพื่อนด้วยนะครับ ผมก็ลองไปทำดู ต่อมานะครับ เรามาดูการเพาะปลูกนะครับในการปลูกพืชของเรานะหรือว่าการเล่นเกมปลูกผักนั่นเองนะครับ ด้านบนเนี่ยจะมีคำสั่งนะครับในการปลูกมันฝรั่งข้าวโพดมะเขือเทศแล้วก็แครอทนะครับ มี เก้า กับ แปด นะครับผมอ่าแล้วก็กดปลูกตรงนี้เลย กดปลูกพืชอย่างรวดเร็วด้านล่างปุ๊บนะครับเสร็จเรียบร้อย รอเวลาอีก สอง นาทีอ่าตรงนี้มันอาจจะช้านะครับผมให้เรากดตรงรูปดวงอาทิตย์นะครับ ความเร่งโดยรวมกดเข้าไป จากนั้นกดใช้ได้เลย เสร็จเรียบร้อยนะครับผมปลูกเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการเก็บผลผลิตนะครับผมโดยการกดที่รูปเคียวนะครับ แบบนี้เลยอ่าครบเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของมันฝรั่ง เก้า ครั้งนะครับ จากนั้นเราก็ทำการปลูกอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของน่าจะเป็นข้าวโพดนะเก้าครั้ง แล้วก็กดเร่งความเร็วเลยก็ได้นะครับ หรือว่าจะกดการใส่ปุ๋ยก็ได้นะ แต่ว่าการใส่ปุ๋ยเนี่ยมันจะใส่ได้ทีละครั้งนะครับผมจะใส่ได้ทีละครั้งนะ แต่ถ้าเรากดเร่งความเร็วเนี่ยมันจะกดเร่งได้เลยนะครับ ก็คือทั้งหมดนะครับผมเก็บให้เราทั้งหมดเลยนะครับสังเกตที่กล่องสมบัติตรงนี้ที่มันลอยมานะครับ จะมีทั้งเหรียญทองแล้วก็ยอดเงินเขียวนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของปุ๋ยที่ลอยเข้ามาให้เราด้วยนะครับ เราสามารถกดรับเลยตอนนี้เลยก็ได้นะ แต่ว่าทุกการที่เรารับเนี่ยมันจะเป็นการดูวิดีโอโฆษณาก่อนนะครับ ก็ให้เราเข้าไปดูโฆษณาได้นะครับผม อันนี้ผมยังไม่รับแล้วกันเนาะ อันนี้เร่งความเร็วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถกดได้อีก สิบ ครั้งนะครับ ทุกครั้งที่เรากดตรงนี้นะครับ มันจะเป็นการดูวิดีโอโฆษณาก่อนนะครับ แล้วก็ทำการดูวิดีโอโฆษณาตรงนี้หมดนะครับผม พอเราดูเสร็จปุ๊บเนี่ยผักตรงนี้ที่เราปลูกไปเนี่ยมันก็จะเสร็จแล้วเราสามารถเก็บผลผลิตได้ เราก็ต้องทำภารกิจตรงนี้เนี่ยให้สำเร็จนะครับผมทุกอันนะครับ มันฝรั่งข้าวโพดมะเขือเทศ แล้วก็แครอทปลูกให้ครบ พอเราปลูกครบแล้วเนี่ยมันก็จะได้รับตัวเงินตรงนี้นะครับ สิบสามจุดห้าสอง สตางค์นะครับ แล้วเราก็จะอัพระดับเลเวลขึ้นไปเรื่อยๆนะครับทำการปลูกผักไปเรื่อยๆเก็บผลผลิตไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ง่ายๆแค่นี้เลยในการเล่นเกมปลูกผักครับ ต่อมานะครับเรามาดูที่ถุงแดงด้านล่างนะครับผมตรงนี้ภารกิจมากกว่านี้นะครับผม หนึ่ง สอง สาม นะครับในการทำภารกิจตรงนี้เนี่ยแนะนำให้เราเล่นเพื่อที่จะทำการรับในส่วนของตั๋วเงินเขียวแล้วก็เหรียญทองเท่านั้นนะครับ ถ้าหากว่าเรากดเข้าไปเล่นแล้วเนี่ยมีการแจ้งเตือนได้รับของรางวัลนะครับ ให้เรากดตกลงหรือว่าเข้าไปรับตรงนั้นตรงนี้อย่ากดรับเด็ดขาดนะครับผมเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับนี่ครับมันบอกว่าให้เราเกาหรือว่า scratch นะนี่ครับ scratch แบบนี้เลยยินดีด้วยคุณได้รับเงิน หกพัน บาทต่อยอดนะครับพอเรา scratch เสร็จปุ๊บมันก็จะมีการแจ้งเตือนเข้าในส่วนของ Google แบบนี้อย่ากดไปเด็ดขาดนะครับเพราะว่ามันจะชวนให้เราไปเล่นในส่วนของการพนันนะครับอันนี้ผมไม่สนับสนุนและก็ไม่แนะนำนะครับเราก็เล่นเพื่อรับยอดเงินในเกมเท่านั้นพอนะครับผมแล้วก็ นำไปแลกเป็นเงิน True Money Wallet แล้วก็ไม่ต้องเสี่ยงนะครับผมแล้วก็ได้เงินจริงเข้า Wallet โดยที่เราไม่ต้องเสียเงินด้วยนั่นเองนะครับให้เราเล่นให้ครบ หกสิบ วินาทีนะครับตามที่ระยะเวลาที่เขากำหนดนะครับอันนี้ไม่ชัวร์นะครับอันนี้ไม่ได้จริงนะ สองแสน กว่าบาทนี้ไม่จริงนะเพราะว่ามันเป็นโฆษณานะครับผมให้เราเข้าไปเล่นเราก็ไม่ต้องเข้าไปเล่นนะให้เราทำการหมุนวงล้อให้ครบแปดครั้งนะครับมันก็จะเสร็จภารกิจพอดีนะครับประมาณหกสิบวินาทีนะครับให้เราเล่นแค่นี้พอนะครับเล่นง่ายๆแค่นี้เลยนะไม่ต้องสนใจนะครับสำหรับของรางวัลที่มันแจ้งมาเราไม่ต้องกดรับนะเราข้ามเลยนะครับเพราะว่าเราไม่สนใจนะครับครบแล้วนะครับผมแปดครั้งเราก็กดย้อนกลับมานะครับพอเราย้อนกลับมาแล้วเนี่ยเราก็จะได้ตั๋วเงินขึ้นมาแบบนี้ หนึ่งจุดห้า นะครับก็ให้เรากดรับไปเดี๋ยวนี้เลยนะครับผมเสร็จเรียบร้อยกากบาทปิดไปนะครับผักของเราที่เราปลูกไว้เนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยเราก็มาเก็บเกี่ยวนะครับในส่วนของข้าวโพดนะโอเคโอเคนะครับตอนนี้ข้าวโพดเนี่ยปลูกครบแล้วนะเก้าอันนะครับต่อไปก็เป็นมะเขือเทศแล้วก็แครอทนะครับแล้วก็ปลูกทำภารกิจตรงนี้ให้สำเร็จไปเลยนะครับผมเสร็จเรียบร้อยนะครับในการปลูกแค่นี้นะครับเราก็ทำภารกิจไปเรื่อยๆเมื่อเราถึงตั๋วเงินเขียวเนี่ยทั้งหมด หนึ่งพัน นะครับเราก็มาทำการกดถอนเงินในการถอนเงินขั้นต่ำนะครับคุณจะต้องมียอดเงินตรงนี้นะสิบบาทนะครับถึงจะทำการถอนเงินได้ยอดเงินตรงนี้สิบบาทไม่สามารถถอนได้นะครับให้เราดูยอดตรงนี้นะครับบางคนไม่เข้าใจผมมียอดเงินตรงนี้เลขหกสิบ เจ็ดสิบ หนึ่งร้อย สิบบาทแล้วทำไมมันถึงถอนไม่ได้ให้เราดูยอดด้านล่างนะครับด้านบนนี้เป็นตั๋วเงินในแอปนะและก็เปอร์เซ็นต์การถอนเงินในแต่ละระดับเลเวลเนี่ยเราสามารถเพิ่มได้โดยการเล่นเกมไปเรื่อยๆเมื่อเราอัพระดับเลเวลสูงขึ้นมันก็จะทำการถอนเงินได้มากขึ้นเลเวลหนึ่งร้อยนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณมีคะแนนเท่าไหร่ หนึ่งพันเก้าสิบแปด คุณก็จะถอนเงินได้ที่ หนึ่งพันเก้าสิบแปด เลยแต่ว่าการที่เราเลื่อนระดับเลเวลในแต่ละระดับเนี่ยเราจะต้องทำการถอนเงินด้วยนะถอนเงินทุกระดับนะครับเพื่อที่จะทำการเปลี่ยนระดับเลเวลเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผมก็ประมาณนี้แอปนี้ได้เงินจริงแน่นอนจ่ายจริงแน่นอนนะครับใครสนใจก็ลองไปดาวน์โหลดมาเล่นกันดูเล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับถ้าคุณชอบการทำเงินฟรี True Money Wallet ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ